โอเค ก็สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ YELLY อีกแล้ว มาเล่นเกมกันต่อดีกว่า มา นี่คือห้องทำเบเกอรี่ของเรานะคะ ขนมชิ้นแรก Do you want to check order and start a new day? โอเค เราก็ได้รับมอบหมายให้ทำขนมไปส่งที่ร้าน ห้า นาทีเบเกอรี่ five min Bakery นะคะ กดเข้าไปเลย Confirm สังเกตบนขวาตรงกลางของจอคือเวลาที่เราต้องทำให้ทันนะคะ อ่า กดเข้าไปดู โอเค ingredient นี่นั่น เราก็เดินมาตรงนี้ มีของไหม โอ้ย สต็อกเต็มเลย โอเค เริ่มได้เลย จากการหยิบถ้วย ไปเติมส่วนผสม อะไรอะ แป้ง ห้าร้อยกรัม ซึ่งครบ ต่อไป น้ำเปล่า สามร้อยกรัม สามร้อยมิลสิ <laughs> Olive oil ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ยีสต์ ห้ากรัม มา Sea salt ห้ากรัม น้ำตาลสอง โอเค ขั้นตอนต่อไป ใส่เข้าไปใน mixer bowl ก็คือเครื่องนี้ กดเลย สังเกตตรงคำว่า mixing นะคะ ถ้ามันเต็มครบหลอดวงกลมสีเขียวก็คือเสร็จก็คือ complete เหงาจริงๆเลย ถ้าเกมนี้มันเล่นกับเพื่อนได้ก็ดี ดูหมดทุกคน <laughs> เลิฟมาก เขาบอกว่าต้องมีประมาณ สามสิบ วิถึง ห้าสิบ วิ โอเค สามสิบแล้ว แล้วก็เอาใส่ถ้วยเหมือนเดิม เขาบอกว่าให้ shape the mix dough ก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อืม เชฟยังไงก็แค่กดเข้าไป แล้วก็เลือกรูป สังเกตว่าอันเนี้ย ออกก่อน ตรงเมนูขวามือเขามีรูปบอกว่าทำแบบนี้ เป็น bronze base เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเป็นตัวนี้ round base โอเค แล้วก็แค่ทำ โอ๊ย ไม่ใช่ เออ นี่ ตรงเนี้ยแบบมันหมุนยากอ่ะ มันไปเร็วอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ โอเค On the oven tray วางเลย แล้วก็ place on the oven เข้าเตาอบ ปิด ก็รอหกสิบวินะคะ แค่นั้น ทำอะไรดีระหว่างรอ <laughs> ไหนเดินไปดู ingredient ซิจะหมดหรือยัง อันนี้เราต้องเติมเองด้วยนะ ชีไม่ได้แบบ ไม่ได้มีให้ตลอดนะ ต้องซื้อเอง เรามาเปิดดูซิว่าหรือยัง โอ้เพิ่งยี่สิบสองโอเคต่อ เหลือเวลาอีกห้านาทีครึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปส่งขนมกัน เย้ นี่มันเป็นเวอร์ชัน demo แต่ก็ใกล้สมบูรณ์แล้วนะ พวกแบบ ยู ไอ นางก็ ก็เริ่มเริ่มสวยแหละ ตอนนี้มันยังเปิดให้โหลดฟรีอยู่นะ ทุกคนไปโหลดเล่นกันก่อน เพื่อเสียตังค์ได้ อ่ะมีของไปอีกวิรอ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย เสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่ถัง แล้วเราก็เอาถังวางบนนี้ แล้วเราก็ออกกัน Move to city ใช่ เราต้องไปส่งของ ไปครับ ของร้านแกคือ ก็คือร้านไปเลย ไป โอเค ส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปเลย